สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อาลาดิน 36 พาติวในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาฝึกทำโจทย์การหาอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยกันต่อนะครับ ตัวอย่างโจทย์เขาบอกว่านักเรียนช่างฝีมือทหารรักชาติเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยความเร็ว 5 เมตรต่อวินาทีได้ระยะทาง 100 เมตร แล้วจึงวิ่งต่อด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาทีได้ระยะทาง 50 เมตร ความเร็วเฉลี่ยของนักเรียนช่างฝีมือทหารรักชาติเท่ากับกี่เมตรต่อวินาที ข้อนี้พี่ก็วาดรูปประกอบนะครับ ก็บอกว่านะครับเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยความเร็ว 5 เมตรต่อวินาทีได้ระยะทาง 100 เมตร พี่ให้เคลื่อนที่จาก A ไป B นะครับด้วยความเร็วนะครับกำหนดให้เป็น v1 นะเท่ากับ 5 เมตรต่อวินาที ได้ระยะทางนะครับเป็น S1 เท่ากับ 100 เมตร เสร็จแล้วก็เคลื่อนที่ต่อไปอีกนะครับ ด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที พี่ให้เป็น v2 นะครับเท่า 10 เมตรต่อวินาที ได้ระยะทางเท่ากับ 50 เมตร แล้วก็ให้เป็น S2 นะครับ S2 เท่ากับ 50 เมตร สิ่งที่เราต้องหานะครับเพราะค่อยหาความเร็วเฉลี่ยนะครับ ความเร็วเฉลี่ยจากศูนย์นะครับ ความเร็วเฉลี่ยพี่ขออนุญาตเปลี่ยนสี จากศูนย์นะครับ ความเร็วเฉลี่ยนะครับ ความเร็วเฉลี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับ เท่ากับนะครับระยะ กระจัดนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็คือวิ่งเป็นเส้นตรง เพราะฉะนั้นระยะกระจัดนะครับ การกระจัดก็ต้องเท่ากับระยะทางอยู่แล้วนะครับ ความเร็วเฉลี่ยก็เท่ากับนะครับการกระจัดส่วนด้วยเวลารวมทั้งหมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหานะครับ ก็คือหาเวลาช่วง ที่1นะครับที่วิ่งก็คือนะครับ ความเร็วเท่ากับ5วินาทีและระยะทางเท่ากับ100 เมตรนะครับ ตรงนี้เราก็ให้เป็นเท่ากับ t1 นะครับ เราก็ต้องหาออกมา เสร็จแล้ว ช่วงที่2นะครับ ความเร็วเท่ากับ v2 นะครับ10 เมตรต่อวินาทีและระยะทางได้เท่ากับ 50 เมตร ตรงนี้เราก็ต้องหา t2 ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นจาก0นะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเราต้องการหาเวลารวม เพราะฉะนั้นกลายเป็นครับ การหาเวลานะครับ เวลาก็ต้องเท่ากับ การกระจัดส่วนด้วย ความเร็วเฉลี่ย ส่วนด้วยความเร็วเฉลี่ยนะครับ ก็ส่วนด้วยความเร็วแล้วนะครับ ส่วนด้วยความเร็ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหา t1 ออกมาก่อน เราก็จะได้ t1 เท่ากับ ระยะของ t1 ก็คือ s1 นะครับ ส่วนด้วย v1 เราก็จะได้ t1 นะครับ เวลาในช่วง a ถึง b นะครับ ที่ระยะทาง 100 เมตร เราก็จะได้เวลาออกมาเท่ากับ 100 นะครับ ระยะทาง 100 เมตร ส่วนด้วยความเร็วก็คือ 5 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 20 นะครับ เราก็จะได้ความเร็วช่วงที่1นี้เท่ากับ 20 วินาที เราได้ออกมาเท่ากับ 20 วินาทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็หานะครับ ความเร็วในช่วง t2 นะครับ ความเร็วในช่วง t2 ก็คือ การกระจัดในช่วง t2 ก็คือ s2 นะครับส่วนด้วยความเร็วในช่วง t2 ก็คือ v2 s2 ก็เท่ากับ 50 นะครับ ก็ส่วนด้วยความเร็ว v2 เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาที เราก็จะได้ เวลานะครับช่วงที่ 2 ก็คือ t2 มาเท่ากับ 5 วินาที เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วนะครับ t รวม ก็เท่ากับ t1 บวกกับ t2 นะครับ ก็เท่ากับ 20 บวก 5 ได้เท่ากับ 25 วินาที แล้วก็มาแทนในสูตรตัวนี้นะครับ แทนในสูตรตัวนี้ ความเร็วเฉลี่ยนะครับเท่ากับ นะครับผลรวมของการกระจัดทั้งหมดส่วนด้วยเวลารวมทั้งหมด การกระจัดรวมทั้งหมดก็คือระยะทางรวมทั้งหมดก็คือ 100 บวกกับ 50 นะครับ ก็กลายเป็น 150 ส่วนด้วยเวลารวมทั้งหมดที่เราหามาได้เท่ากับ 25 วินาทีนะครับ ก็เป็น 150 ส่วน 25 ก็ได้เท่ากับ 6 เมตรต่อวินาที เราก็จะได้ความเร็วเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับ เท่ากับ 6 เมตรต่อวินาที ข้อนี้ก็ตอบข้อที่ 2 มาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะครับเขาบอกว่านักเรียนช่างฝีมือทหารหล่อจัง ขับรถยนต์จากกรุงเทพไปสระบุรี ใช้เวลา 2 ชั่วโมง โดยชั่วโมงแรก ใช้ความเร็วคงที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอีกชั่วโมงหลังนะครับ อีกชั่วโมงหลังใช้ความเร็วคงที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จงหาความเร็วเฉลี่ยและระยะทางจากกรุงเทพถึงสระบุรีเป็นกี่ กิโลเมตร เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้นะครับ สิ่งที่น้องๆต้องหามาอยู่ 2 อย่างก็คือ ความเร็วเฉลี่ยและระยะทางจากกรุงเทพถึงสระบุรี เรามาวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับ โจทย์กำหนดนั่นก็คือนะครับ ขับรถไปกรุงเทพไปสระบุรีนะครับ เป็นเวลา 2 ชั่วโมง โดยชั่วโมงแรกนะครับ ใช้ความเร็วคงที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้น ความเร็ว v1 นะครับ ความเร็วที่ 1 เท่ากับ 80 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง โดยใช้เวลานะครับ ชั่วโมงแรกใช่ไหมครับ เพราะนั้นก็ได้นะครับ t1 เท่ากับ 1 ชั่วโมง เสร็จแล้ว ก็ขับไปอีกนะในชั่วโมงหลังใช้ความเร็วเท่ากับ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ v2 เท่ากับ 60 กิโลเมตรต่อ ชั่วโมง โดยเวลาช่วงหลังนะครับก็คือ 1 ชั่วโมงหลังนั่นก็คือเวลาช่วงหลังครับ t2 นะครับ t2 ก็จะกลายเป็น 1 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาก็คือนะครับระยะทางนะครับ เรารู้ v1 t1 แต่เราไม่รู้ s1 ครับ เราก็หา s1 ออกมาได้ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็เรารู้ v2 กับ t2 เราก็หา ระยะทางนะครับ ในช่วงที่ 2 ก็จะได้ s2 ออกมานะครับ แล้วก็เอา ผลรวมของระยะทางออกมานะครับ ซึ่งระยะทางนี้ก็คือถ้าหาความเร็วเฉลี่ยมันก็คือการกระจัดนั่นเอง เนื่องจากว่าเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะครับ การกระจัดก็เลยเท่ากับ ระยะทาง จากสูตรนะครับความเร็วเฉลี่ยเท่ากับ การกระจัดส่วนด้วยเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะหา การกระจัดหรือระยะทางนะครับ มันก็ต้องได้เท่ากับนะครับ ความเร็วคูณด้วยเวลานั่นเอง เราก็หา S1 นะครับ S1 ก็ได้เท่ากับ V1 ส่วนด้วย T1 นะครับ V1 เท่ากับ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนด้วยเวลา T1 ก็คือ 1 ชั่วโมง แล้วก็จะได้ออกมานะครับ ระยะทางเท่ากับ S1 นะครับได้เท่ากับ 80 กิโลเมตร เสร็จแล้วเราก็หานะครับ ระยะทาง S2 นะครับ S2 ก็คือ V2 ก็คือ 60 กิโลเมตร นะครับ S2 ก็คือ V2 ส่วนด้วย T2 ครับ เขียนสูตรก่อนแล้วกันนะครับ ก็ได้เท่ากับ V2 คือ 60 กิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมง ส่วนด้วย เวลา T2 คือ 1 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะได้ระยะทาง S2 เท่ากับ 60 กิโลเมตร เพราะฉะนั้น S รวมทั้งหมดนะครับ S รวมทั้งหมดนะครับที่เป็นระยะกระจัดนะครับ รวมทั้งหมดก็เท่ากับ 80 กิโลเมตรบวก 60 กิโลเมตรเท่ากับ 140 กิโลเมตร ครับโจทย์ถามหาความเร็วเฉลี่ยนะครับ ความเร็วเฉลี่ยนะครับ V average นะครับ ความเร็วเฉลี่ยก็คือ การกระจัดรวมนะครับ ส่วนด้วยเวลารวมทั้งหมด การกระจัดรวมที่เราได้คือ 140 กิโลเมตรนะครับ ส่วนด้วยเวลารวมทั้งหมดนะครับ เวลารวมก็คือ 1 ชั่วโมงบวกอีก 1 ชั่วโมงก็กลายเป็น 2 ชั่วโมงนะครับ ได้ออกมาเท่ากับ 70 นะครับ เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราก็ได้นะครับ ความเร็วเฉลี่ยเท่ากับ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางเท่ากับ 140 กิโลเมตร ข้อนี้ก็ตอบข้อที่ 1 นะครับไม่ยากนะครับ โจทย์ลักษณะอย่างนี้ น้องๆก็ไปฝึกทำดูนะครับ เป็นแนวโจทย์เข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหาร